โอเควันนี้ก็ต้องสวัสดีกันด้วยครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการ Pop Gamer ที วี S Sport เจ็ด ก็สำหรับวันนี้ครับนี่ครับอ่าวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่านี่ครับ ซี ซี ครับผมอ่าหรือว่ามันย่อมาจากเกมเนี่ยผม Creepy Zone ผมก็ เป็นเกมที่สร้างมาจากเอ่อตามคอนเซปต์ของ Creepy Pasta นั่นเองครับผมวันนี้ผมโหลดมาจาก Indie Horror Game ครับก็ช่วงนี้หยิบเกมผีเก่าๆมาเล่นเกมหลอนนั่นแหละออกมาครับหน้าเมนูก็ไม่มีส้นตีนที่อะไรเลยมี New Game ว่าโหลดเกมแล้วก็ Quit Game ผมอ่าแล้วก็อันนี้เป็นอ่าอ่าเขาเรียกบอกวิธีการเล่นผม ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินผม Shift Run ผมคือวิ่งครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Pick up คือกดอ่า Enter หรือ E อะไรอย่างเงี้ยผมครับมา ทำเล่น รอแป๊บเดียวผม โอเคครับมาครับมา เกมนี้นะผม มันก็จะหลอนได้ใจเลยนะครับผมเกมนี้นะผมเคยเล่นน่ากลัวอยู่นะโอเค อ่ามีกระโดดกระโดดไม่ได้ครับโอเค มันเสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วนี่อะไรคอมพิวเตอร์เฮ้ยทำไมคอมพิวเตอร์มึงเก่าอย่างเงี้ยเออมึงมึงชักว่าวจนคอมพังเหรอ <laughs> หลอเล่นครับ อ่าไปครับเดินไปแต่ห้องนี้กูลองเข้าดูก่อนอ่าเข้าได้ครับโอเค ไม่มีอะไรใช่ไหม เย้ เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย น่ากลัวสัตว์โอ้ไม่ ชิดเค เฮ้ย แหม่อย่าปิดเองสิจ้าพ่อหนุ่มแค่ปะ แล้วก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่งเอาไว้แบบนั่งแล้วให้ผู้หญิงทรมานเอาแส้ฟาดดำ ปั๊บ ห้องเขาจะเอ้ย อะไรมึงเนี่ย <laughs> อะไรมึงเนี่ยเนี่ยเอออะไรมึงเนี่ยแม่งมึงหมายิ้มมะเนี่ยเอออ๋อไอ้ที่กูจำได้ด้วยมันเป็นหมาจากไอ้เนี่ยอะไรวะ จาก Creepypasta ที่เรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ Smile Dog หนมไอ้ไซบีเรียนฮัสกี้ผม มันก็หลอนอยู่แหละผมโอเคครับเดี๋ยวจะไปทางไหนวะเนี่ยเอาไปทางนี้ผม อืมไปงี้มั้งเออ เฮ้ยสวัสดีพวกไปไหนพวกมีชายแก้ผ้าเลยไปไหนไม่รู้ผม ปาครับตาเอ้าล่วงมาเลยเหรอ่ะเออ มีมีคันโยกโยกผมโอเค โยกไงวะ โยกไงอ่ะ โยกไงวะ โยกไงอ่ะ เออกูโยกไงไหมเนี่ย F เหรอโอเคอ๋อกด F ครับโอเคแม่ง โอเคกระต่ายครับไปหากระต่าย อะไรมึงเนี่ยมึงจะพากูไปว้าไปไหนวะเนี่ยอะไรมึงเนี่ยโอเคครับอ๋ออ๋อเหมือนในเกม Hotel หกเลยมันให้กด เนี่ยกดค้างไว้เพื่อการเปิดไฟแล้วกูวิ่งมันจะถนัดไหมเนี่ยเออแล้วแล้วมันมีผีด้วยในเกมนี้ผม เนี่ยเราต้องเปิดไปวิ่งไปผมแล้วก็นี่อะไรเหมือนกับเราตื่นมาในเหมือนกับสภาพเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้าผมศรีธัญญาผสมผสานกับโรงเชือดสัตว์นมก็จะมีก้อนเนื้อผมเงี้ย <laughs> โรงเชือดสัตว์จริงๆครับโอเคครับมีหุ่นนม เตียงคนไข้ครับ ป้า โอเคครับนี่สวัสดีจากพ่อหนุ่ม อ๋อเราต้องทำอะไรอ่ะหากุญแจอ่ะ เฮ้ย ใครมาชักดิ้นชักงอแถวนี้วะ นะครับเกมด้วยความที่มันเก่าผมแต่ตรงเนี้ยสังเกตว่า layer texture อ่ะมันมีสั่นๆอย่างว่าไม่ใช่ครับเกมมันเก่าแล้วมันไม่มีการอัปเดตไงเออสภาพมันเลยเป็นแบบนี้ฮะเราเห็นจะมีรอยแตกนิดๆนม ครับ ไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้อ๋อทางนี้ อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยกูตลกกับตัวเองวะกูจะเดินอ้อมทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย อ๋อมัน แม่งกูจะอ้อมทำไมก็ไม่รู้ผมครับ เฮ้ย เหี้ยเสียงอะไรไม่รู้เคเก็บกุญแจครับ ไอ้เปิดไหนเนี่ย เคเดินตรงไปใช่ไหมเอ้ย โอ้ยตกใจหมดอีดอกครับ โอ้เหี้ย โอ้มันตามมาเลยทุกคน มามาเฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนมันมามันมาแล้วนี่เดี๋ยวเราเดินจุกตรงนี้อ๋อมันมีไอไอช่องนี้มันมีไว้ให้หนีผีนี่เองกูรู้แล้วโอเคครับมามาไอสัตว์ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วผมโอเคครับ แม่มันตามกูไม่ได้บอกเลยครับ กูวิ่งอย่างเดียวแล้วผม โอเคครับวิ่งมันเหนื่อยไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหมโอเค โอเคเปิด อ้าว มึงมึงนี่อะไรของมึงในเกมนี้ มึงพากูว้าไปว้ามามาเนี่ยเออ ไหนดูดิมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยโอเคไม่มีผมมีตู้หนึ่งอัน โอ้โหกูกูเห็นทางนี้ไม่กล้าเดินเลยผมเอ้ยเอ้ยอะไรมึงเนี่ย สวัสดีจ้า แม่งยิ้มเลยผมหมาครับหมาหมาหัวคนผมเก็บ หัวห่วย ครับ เหี้ยใครมาหัวเราะแถวนี้เอา อ๋อไม่ได้หัวมันร้องไห้แล้วนั่นตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ยทุกคน มันเป็น หัวสักอย่างที่ผสมตัววัวหนม เข้าไปเด้ อ้าว แม่มึงนี่จอมวาร์ปจริงๆเลยมึงชอบพากูวาร์ปเนี่ยแล้ววาร์ปมาที่ที่กู อ้าว เฮียอะไรมีก้อนเนื้อด้วย เนี่ยก้อนเนื้ออะไรไม่รู้ผม นี่มันหลอนมากเลยครับ ครับ แม่งประตูเปิดให้เองเลยนะโอ้โหมึงใจดีมาก ทางตรง โอ้มึง เสียงร้องไห้แม่งโคตรดังครับอ้าวเฮียผีกระสือ อ้าวหายไปแล้วเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียอะไรวะ เฮีย อ้าวอะ อะไรอ่ะ อ้าวเกม complete ครับนั่นหมายความว่ามันจบแล้วผมเฮียแม่งเกมโคตรสั้นเลยผม โอเคครับผมเด้อใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมผมแล้วกดแชร์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อเกมหน้าเหมือนเดิมคลิปหน้าเหมือนเดิมผมก็สำหรับเกม ซี ซี หรือเกม Creepy Zone ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ครับโอเคครับบายครับ